สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมบอนสีกันต่อเลยนะครับว่าวันนี้มีโปรโมชั่นหรือว่ามีบอนสีสายพันธุ์อะไรนะครับมาแบ่งปันกันใน อี พี นี้นะครับอย่าลืมนะครับดูจนจบนะครับว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์แบบไหนบ้างนะครับฝากด้วยนะครับไปชมกันเลยครับเปิด อี พี กันด้วยต้นนี้เลยนะครับบอนสีที่สวยมากๆเลยนะครับนี่ช่วงนี้คนก็ตามหาเยอะนะครับดารานพรัตน์นะครับหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่เอาไปเลยนะครับใน อี พี นี้นะครับราคาอย่าบอกใครเลยนะต้นนี้ผมเปิดโปรโมชั่นพิเศษไปเลยนะครับหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับดารานพรัตน์นะครับกระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะเอาโปรโมชั่นให้หนึ่งต้นเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมบอนสีต้นต่อไปกันเลยครับเป็นลูกไม้นะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่เป็นบอนสีลูกไม้นะครับใครอยากได้ต้นนี้นะครับโอ้โหดูหน้าเขาก่อนนะครับนี่
นี้นะครับครับ
ลูกไม้นะครับ <laughs> ลูกไม้สวยๆแบบนี้จัดให้เช้าวันนี้เลยนะครับในราคาพิเศษเพียงนะครับฟังให้ดีนะครับต้นนี้ลูกไม้สวยๆแปดสิบบาทดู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 หน้าก่อนนะครับแปดสิบบาทราคาแบบนี้หาได้ที่ไหนต้องที่นี่ครับสวนคุณกวาง Channel เท่านั้นครับสวยๆแบบนี้นะครับต้นใหญ่ๆกันเลยนะครับจัดให้พิเศษเช้าวันนี้เลยนะครับโวเคโนไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์แบบนี้เอาไปเพียงแค่ราคานะครับฟังดีๆนะครับ
โน่ครับ
เจ็ดสิบห้าบาทนะครับโวเคโนเจ็ดสิบห้าบาทเราจัดให้อีกแล้วครับสวยๆเลยเป็นลูกไม้นะครับสวยมากเลยนะครับ
ส่วนต้นนี้นะครับ
ด่างชมพูสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่เพี้ยนนะฮะมาแบบนี้ทุกใบเลยนะครับแสดงว่าทรงน่าจะชัดเจนแล้วนะครับเอ้าลูกไม้ต้นนี้จัดไปในราคาพิเศษเช้าวันนี้เลยนะฮะเอาฟังให้ดีอีกแล้วนะครับต้นนี้กระถางใหญ่ๆเริ่มเติมเลยนะครับสี่นิ้วนี่เอาไปขึ้น ห้าหก นิ้วเป็นแม่พันธุ์ได้สบายเลยนะครับผมจัดให้พิเศษเช้าวันนี้เลยนะครับเจ็ดสิบห้าบาทลูกไม้ต้นนี้สวยมากเลยนะครับยิ่งโดนแดดดีๆนะครับนี่เขาจะกัดชมพูสวยมากเลยนะครับจัดไปต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเพชรพระนครนะครับแต่ต้นนี้จะเป็นผ่าแผงนะครับเป็นเพชรพระนครผ่าแผงนะครับดูเขามีขาวเข้าด้วยเห็นไหมฮะขาวอมเหลืองนะครับนี่แล้วก็นี่ด่างสวยมากเลยนะครับดูดูความงามของเขาก่อน
สีต้นครับ
เอ้าเพชรพระนครผ่าแผงต้นนี้จัดให้ในราคาพิเศษเช้าดูฟอร์มก่อนนะครับนี่สวยมากๆเลยก่อนไปหาราคานะครับมาดูฟอร์มความงามก่อนนะครับนี่จัดให้เช้าวันนี้นะครับเพชรพระนครผ่าแผงต้นนี้เอาไปเพียงแค่ราคาเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทนะครับเพชรพระนครผ่าแผงต้นนี้จัดให้อีกแล้วเป็นกระถางหกนิ้วเลยนะครับสาวนครชัยศรีหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่จัดไปพิเศษเช้าวันนี้เลยนะครับสาวนครชัยศรีหน้าสวยๆแบบนี้เอาไปที่กระถางละเก้าสิบเก้าบาทกระถางหกนิ้วเลยนะครับนี่เก้าสิบเก้าบาทนี่ถูกมากเลยนะครับใครสนใจหน้าเทพๆแบบนี้จัดให้เลยนะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเทวาสุวรรณแต่ผมการันตีความเทพของเขาเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะเทวาสุวรรณต้นนี้นะครับจัดให้โปรโมชั่นเช้าวันนี้เลยนะครับนี่
ทางนี้ครับ ส่วนต้นครับ
ดูความวินเทจของเขาก่อนมีสีเทาเข้านะครับเทวาสุวรรณหน้านี้จัดไปพิเศษในราคาเพียงแค่เก้าสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับดูความสวยของเขาก่อนนะครับนี่เก้าสิบห้าบาทนี่สวยมากๆเลยนะครับจัดให้เช้าวันนี้อีกแล้วต้นนี้นะครับเป็นบอนออกสีม่วงนะครับเอ่อพวกเราเรียกว่าน้องกาแฟใช่ไหม
สีครับ
ใช่ค่ะต้น
น้องกาแฟนะครับใครอยากได้ต้องทักมาว่า รับน้องกาแฟนะครับรับน้องกาแฟในราคาพิเศษเพียงต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับ เป็นสีม่วงนะครับนี่สีม่วงสวยมากเลยต้นจริงดูเม็ดเขากัดชัดมากเลยนะครับเม็ดสวยมากเลยนะครับนี่ น่าเอาไปผสมเกสรมากๆเลยนะครับจัดให้เช้าวันนี้นะครับน้องกาแฟเก้าสิบสองบาทครับจัดให้เช้าวันนี้อีกแล้วครับผมนะครับเป็นบอนใบกลม
ต้นนี้
compact ไซส์เล็กนะครับเขาจะไม่โตมากเท่าไหร่นะครับแต่ความสวยของเขานะครับความน่ารักของเขาตะมุตะมินะครับนี่บุรุษสวรรค์นะครับนี่บุรุษสวรรค์ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เอาไปเพียงแค่ราคาเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองครับบุรุษสวรรค์ต้นนี้เป็นไม้หน่อด้วยนะครับใครสนใจเนี่ยจัดให้เลยนะครับบุรุษสวรรค์เจ็ดสิบบาทสองต้นนี้นะครับความแตกต่างค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่บางคนก็ถามมาว่าไหนโชคล่ำซำไหนพรเจ้าสัวก็อยากรู้เป็นทริคเล็กๆนะครับนี่โชคล่ำซำหน้าแบบนี้ครับนี่ชมพูสวยนะครับบางทีเขาก็จะผ่าออกเอ่อเป็นสีวินเทจก็มีนะครับแต่ว่าแม่พันธุ์ของเราโชคล่ำซำเป็นหน้านี้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ส่วนพรเจ้าสัวนะครับทรงใบก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันชัดเจนแล้วก็ความด่างด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเราได้ผ่าแผงออกมานะครับมันก็จะทำให้สีแต่ละสีนะครับแตกต่างออกไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราผ่าไปเรื่อยๆก็จะได้สีใหม่หรือเป็นไม้ผ่าแผงแล้วก็เอาไปตั้งชื่อใหม่ได้เลยนะครับแต่วันนี้นะครับเรามาโปรโมชั่นพิเศษไปเลยดีกว่าไหมสองกระถางแม่พันธุ์โชคล่ำซำนี่เห็นไหม
บอนสีครับ
กระถางใหญ่ๆบึ้มๆเลยนะครับนี่กับพรเจ้าสัวหน้านี้นะครับนี่ความต่างชัดเจนนะครับความด่างก็ชัดเจนด้วยนะครับคู่นี้แพ็คคู่เลยนะครับสองเก้าเก้าคู่นี้สองเก้าเก้าหาไม่ได้นะ <laughs> หาไม่ได้นะครับแค่ต้นนี้ต้นเดียวเนี่ยไซส์หน้าสวยๆแบบนี้ก็ปาไปสามร้อยแล้วนะครับนี่ดู มาเป็นพรเจ้าสัวหน้าเทพอีกคู่นี้สองเก้าเก้าผมให้โปรโมชั่นเช้าอากาศดีๆแบบนี้ครับเป็นเดสตินีนะครับเป็นแม่พันธุ์ของเราเองนะครับแล้วเขาเป็นไม้จอมด้วยไม้จอมอายุเกินกว่าห้าเดือนแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อผ่านร้อนผ่านหนาวหัวเขาก็จะฟูมฟักความใหญ่แน่นอนนะครับการันตีเดสตินีหน้าแบบนี้เป็นไม้จอมนะครับนะครับเริ่มสร้างหัวใหญ่ๆแล้วด้วยเอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับผมขายความอยากได้นะ
ต้นนี้นะครับ
สองร้อย เก้าสิบบาทสองร้อยเก้าสิบบาทเดสตินีสวยๆแบบนี้ผมแบ่งให้หนึ่งต้นเช้าวันนี้ครับนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งต้นนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ดูเดสตินีอีกหน้าหนึ่งไปแล้วเนาะตัวนี้เป็นเดสตินีแผงติดส้มด้วยเห็นไหมครับนี่สวยมากเลยนะครับเดสตินีแผงเป็นไม้จอมเหมือนกันเป็นไม้จอมเหมือนกันนะครับจัดไปในราคาโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับสองร้อยเก้าสิบบาท
ต้น
อุ้ยผมบอกเลยนะครับว่าต้นนี้ได้ไปนี่แบบตื่นเช้ามาดูใบใหม่ใบใหม่ตลอดเลยครับเพราะว่ายิ่งยิ่งสวยนะครับนี่มีส้มด้วยชมพูด้วยแดงด้วยนะครับจัดจ้านมากนะครับโปรโมชั่นเช้าวันนี้จัดให้อีกหนึ่งต้นครับมีชื่อว่าทองหลางนะครับผมการันตีเลยนะครับว่าไม้ตัวนี้ไม่ค่อยมีในตลาดแน่นอนนะครับทองหลางตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อฟังนะครับเป็นไม้แยกหน่อแม่สวยมากนะครับแม่สวยมากๆจริงๆและที่สำคัญคือในตลาดมีน้อยมีน้อยมากๆด้วยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าทองหลางเนี่ยตัวนี้จะเป็นไม้อนาคตที่คนตามหาแน่นอนเพราะว่าเขาสวยมากๆนะครับนี่จัดให้ไม้หน่อต้นนี้ในราคา
ต้นนี้นะครับ
ฟังนะฮะผมเคยแบ่งต้นเล็กๆไปสามร้อยห้าสิบแต่ต้นนี้เป็นไม้หน่อทองหลางแยกมาเกิน สามสี่ เดือนแล้วนะครับจัดให้เช้าวันนี้เลยนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม้แยกหน่อทองหลางนะครับสำหรับคนที่อยากเก็บไม้ที่มีในในตลาดน้อยต้องต้นนี้เลยนะครับทองหลางสวยจึ้งอึ้งแน่นอนครับไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทองหลางนะครับนี่คือแม่ของเขานะครับนี่เขายังไม่ได้จัดจ้านนะครับนี่เพราะว่าแดดน้อยช่วงนี้ฝนตกทุกวัน
ครับที่ผมบอก
นี่ใครอยากได้ลูกต้นเมื่อกี้จัดไปเลยครับไม้หน่อด้วยนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่และส่วนต้นนี้นะครับผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าเขาสวยมากสวยไหม ต้นนี้มีชื่อว่าทักซิโดนี่ทักซิโด
แอบดูชื่อนะคะ
แอบดูชื่อนะครับเพราะจำไม่ได้และก้อนมีหน่อแล้วนี่นี่นี่ทักซิโดมีหน่อแล้วสองหน่อนะครับนี่ใครอยากได้หน่อทักซิโดต้องทักมาแล้วผมจะแยกไว้ให้สิบสี่วันนะครับ ก่อนส่งนะครับให้จองมาได้เลยหน่อทักซิโดนะครับนี่เอาต้นนี้ไปเลยใหญ่ๆเนี่ยนะครับนี่ หน่อละห้าร้อยบาทหน่อละห้าร้อยบาทฟังไม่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 ผิดครับหน่อละห้าร้อยบาทนะครับจัดให้นะครับนี่เดี๋ยวแยกให้ไม่ใช่ต้นนี้นะ <laughs> ต้นหน่อต้นนี้นะครับเดี๋ยวผ่าหัวแบ่งๆไปใหญ่ๆเลยเอาต้องจองนะครับหน่อห้าร้อยบาทสิบสี่วันฝากเลี้ยงและเดี๋ยวส่งให้ครับว่าสวนเรานะครับเก็บมณีล้อมเพชรไว้ทุกหน้าเลยนะครับแล้วก็เอามาผ่านะครับเพื่อทำจำนวนแบ่งในราคาแบ่งปันสำหรับ
อย่างที่บอกไปนะครับ
เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel นะครับและต้นนี้ก็เป็นมณีล้อมเพชรหน้าเทพสวยมากๆนี่เห็นไหมฮะเขาก็เป็นอมชมพูนะครับเป็นชมพูแดงอมม่วงนะครับสีครบเลยต้นนี้นะครับจัดให้พิเศษเช้าวันนี้นะครับมณีล้อมเพชรต้นนี้แปดสิบบาทผมขายความสวยนะแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับ
สีต้นนี้นะครับ
<laughs> ใครๆต้องต้องบอกว่าเข้ามาวงการบอนสีเพราะว่าเกาะเกร็ดนะครับเยอะแยะเลยนะครับนี่และต้นนี้เป็นเกาะเกร็ดนะครับแม่พันธุ์ด้วยนะครับแต่ว่าต้นนี้เป็นเกาะเกร็ดเจนสองนะครับดูเม็ดเขาจะใหญ่กว่านะครับเอ่อขอบเขาจะหนากว่าเจนแรกนะครับนี่เห็นไหมอันนี้เป็นความรู้เล็กๆนะครับเวลาดูเกาะเกร็ดเจนหนึ่งกับเจนสองนะครับเอ่อเจนสองเม็ดจะใหญ่กว่านะครับแล้วก็ ขอบเขาจะหนากว่าเจนแรกนะครับอ้าวต้นนี้เป็นเกาะเกร็ดนี่แม่พันธุ์ดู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 ใบนี้ความงามน่าเอาไปผ่านะครับเพราะว่าเขาเขียวเขียวมาเนี่ยโตไวนะครับนี่เอาผมขายราคาแม่พันธุ์ได้ไหม ราคาแม่พันธุ์เกาะเกร็ดต้นนี้นะครับใครสนใจนะครับ เอาไปผ่าได้เลยอ่ะ สามร้อยหนึ่งบาท <laughs> อย่าบอกใครนะครับสามร้อยหนึ่งบาทกระถางหกแปดนิ้วเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่นี่และเป็นเจนสองด้วยนะนะครับถ้าเป็นปีหกห้าหกสี่นี่โอ้หลายหมื่นเนาะนะครับแต่ว่านาทีนี้เอาไปสามร้อยหนึ่งบาทผมแบ่งให้หนึ่งต้นนะครับเป็นนพเก้านะครับแต่ว่านพเก้าเอ่อทรงนี้นะครับของเราผ่าแผงออกมานะเขาจะได้ทรงใบแบบนี้เห็นไหมฮะใบแปลกเขาเรียกใบแปลกนะครับนพเก้านะครับ
สีต้นนี้นะครับ
คือที่มันนิ่งแล้วอ่ะเพราะว่ามีใบแปลกทั้งหมดห้าหกต้นเลยนะที่ผมผ่าออกมานะครับทรงใบจะแตกต่างกับนพเก้าชุดเก่านะครับนี่เจนเนี้ยนะครับ ผมได้ประมาณห้าหกต้นผมแบ่งหนึ่งต้นนพเก้าใบแปลกนะครับหนึ่งร้อย แปดสิบ บาท กระถางหกนิ้วนะหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนกนพเก้าใบแปลกดูสินะครับขายตามราคาความสวยของเขานะครับเพราะว่าปกตินพเก้าก็จะไม่ได้แปลกแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมแล้วก็นิ่งแล้วด้วยนะครับได้ ห้าหก ต้นเลยนะครับนี่จัดไปหนึ่งร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองครับเป็น
นี่ครับ
ต้นแบบของชายชลนั่นคืออัปสรสวรรค์นั่นเองนะครับนี่ต้นแบบชายชลนะครับนี่เขาคือนางอัปสรสวรรค์นะครับนี่สวยมากเลยนะครับดูหน้านี้มีสองกระถางนะมีสองแบบให้เลือก นี่ครับนี่กระถางหกนิ้วเลยนะครับผมฟอร์มแบบโอ้โหกว่าจะได้ฟอร์มสวยๆแบบนี้นะครับแต่ผมก็ยังมาแบ่งในราคาพิเศษอยู่ดีนะครับเอ้าใครเอากระถางที่หนึ่งดูหน้านี้นะครับกระถางที่หนึ่งนะครับอัปสรสวรรค์นะครับหน้าสวยจึ้งกระถางที่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับกระถางที่สองดูความป้ายของเขาก่อนเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ กระถางนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าสวยมากนะครับนี่นางอัปสรสวรรค์นะครับจัดให้ในราคากระถางที่สอง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนี่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเอาสองหน้าแบบนี้สองกระถางนะครับผมมีแบ่งราคาพิเศษลดให้ทักมาได้เลยครับมีชื่อว่ามหาเศรษฐีป้ายนะครับสวยมากเลยนะครับกระถางนี้พิเศษหน่อยมีสองต้นนะครับเป็นไม้ยุบจากหน้าร้อนนะครับแสดงว่าหัวเขามีแล้วนะครับดังนั้นแล้วเอาไปเลยนะครับนี่สองต้นในกระถางเดียวนะครับมหาเศรษฐีป้ายนะครับกระถางนี้เอาไปเลยเก้าสิบบาทสองต้นนะครับเก้าสิบบาทนะครับนี่สวยมากเลยนะครับจัดให้เช้าวันนี้อีกแล้วครับสวยมากเลยนะครับเป็นอสงไขยนะครับนี่ไซส์กระถางสี่นิ้วนะครับแต่ว่าเอาไปขึ้นหกขึ้นแปดได้เลยนะครับแม่พันธุ์ชั้นดีนะครับอสงไขยนะครับป้ายป้ายแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นเอ่อไม่มีเขียวเข้าไม่ได้ป้ายเขียวนะครับเขาเรียกว่าเจ้าพญานาหมื่นนะครับนี่แต่ต้นนี้อสงไขยแท้
ต้นนี้นะครับ สีต้นนี้นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดไปเช้าวันนี้นะครับเพียงแค่ราคาสวยๆเลยนะฮะอสงไขยเก้าสิบบาทต้นนี้ผมจะเทียบให้ดูนะครับต้นนี้เรียกว่าของขวัญนะครับของขวัญหน้า
สองเท่านั้นเองครับ
Standard Chartered เลยนะครับนี่นี่คือไม่แผลงนะฮะของขวัญนะครับยิ่งโตไปได้แดดยิ่งสวยมากออกชมพูสวยมากนะครับส่วนต้นนี้นะครับเป็นของขวัญแผลงนะครับนี่เห็นไหมครับเข้าป้ายเขียวเข้ามานะครับของขวัญแผลงนะครับนี่เอ้าผมขายของขวัญแผลงก่อนนะครับนี่ของขวัญแผลงราคาจะสูงหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นไม้ผ่าแผลงนะครับสูงมากๆเลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับของขวัญแผลงนะครับนี่แต่ของขวัญหน้า Standard ดั้งเดิมกระถางหกนิ้วฟอร์มประกวดเลยต้นนี้นะครับเอาไปนะครับสองร้อยสิบบาท <laughs> กระถางหกนิ้วเลยนะครับฟอร์มแบบนี้สองร้อยสิบบาทหาที่ไหนได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ทั้งหน้าแผงนะครับแล้วก็หน้าไม่แผงนะครับเอาไปในราคาพิเศษมาต่อรองในแชทกันได้เลยครับ
ต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ใบหอกสวยมากเลยนะครับดูฟอร์มเขาก่อนนะครับนี่น่าเอาไปประกวดเหลือเกินนะครับอีกหนึ่งต้นเลยนะครับต้นนี้ผมมีโปรโมชั่นเช้าวันนี้ให้ให้ไวนะฮะบอนใบหอกต้นนี้นะครับ แปดสิบบาท เอาแปดสิบบาทจัดจ้านแบบนี้นะครับโปรโมชั่นอากาศดีๆแบบนี้จัดให้หนึ่งต้นครับ
สีต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ใบโพนะครับสาย dark ๆเลยนะครับนี่เป็นลูกไม้นะครับไม่มีชื่อนะครับผมจัดให้โปรโมชั่นเช้าวันนี้ใครชอบสายดำๆนะครับใบโพหัวใจเนี่ยต้องต้นนี้เลยนะครับไม่มีชื่อนะครับเป็นลูกไม้สาย dark จัดให้โปรโมชั่นเช้าวันนี้เพียงแค่ราคาเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับบอนสีกำลังสวยนะครับรับหน้าฝนนะครับและต้นนี้ก็เป็นฉัตรธินกรแผลงอีกหนึ่งต้นที่สวยมากเลยนะครับฉัตรธินกรแผลงนะครับย้ำว่าเขาคือหน้าแผลงนะครับนี่ดูความสวยของเขาก่อนและความใหญ่ของเขาก่อนรากเดินแบบอลังวังเวอร์มากนะครับขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะครับต้นนี้ฉัตรธินกรแผลงจัดไปในราคาโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับหนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้นเองนะครับฉัตรธินกรต้นนี้สวยมากนะครับใครเห็นต้นจริงเลยแบบจะอู้อึ้งเลยครับมีชื่อว่ารัตนรุ่งเรืองนะครับมีผมไม่ได้ขึ้นรัตนรุ่งเรืองนานมากๆแล้วนะครับเพราะว่าทำจำนวนได้ผมขายเพียงแค่เก้าสิบห้าบาทย้ำนะครับเก้าสิบห้าบาทหน้าสวยๆแบบนี้รัตนรุ่งเรืองจัดไปครับ
ที่บอกไปนะครับ สีต้นนี้นะฮะ รุ่งเรืองอย่างนี้น้อยนะครับ สำหรับบอนสีต้นนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับใครอยากได้ฟอร์มกอใหญ่ไหม ใหญ่มากเลยนะครับมีประมาณมีประมาณสัก เจ็ดแปดต้นขึ้นอะในกอนี้นะครับเอ้าผมมีโปรโมชั่นต้นนี้ให้นะครับกระถางเดียวนะนะครับเป็นลูกไม้นะครับเนี่ยจริงๆแล้วเอาไปจดชื่อเองได้เลยนะครับนี่อ่ะใครอยากได้ผมจัดให้เช้าวันนี้สามเก้าเก้า สามเก้าเก้า ยกสิทธิ์เอาไปจดชื่อได้เองเลยนะครับนี่ลูกไม้สวยมากๆเลยนะครับ
ต้นนี้นะครับใครอยากได้บอนที่ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับต้องต้นนี้เลยนะครับทับทิมทองนะครับแม่สวยมากนะครับนี่บอกให้นะครับมีรูปโชว์ด้วยนะครับทับทิมทองต้นนี้นะครับเอาไปกระถางเบ้อเร่อเลยนะจัดให้พิเศษเช้าวันนี้นะครับเก้าสิบบาทนะครับทับทิมทองก็ไซส์บักใหญ่เลยนะครับนี่จัดการไปเลยครับมีชื่อว่าเจ้าสัวนะครับนี่ใบกลมนะครับสายร้อนแรงแบบนี้นะครับนี่
ต้นนี้ครับ
ใบกลมนะฮะใครสายใบกลมจัดไปเจ้าสัวต้นนี้นะครับในราคาพิเศษเพียงนะครับ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับต้นเบลเลอร์เลยนะครับนี่ใครอยากได้ทักมาได้เลยนะครับมีชื่อว่ายอดมงกุฎนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับโอ้เราแยกไว้นานแล้วนะครับดูความสวยของเขาก่อนนะครับนี่
บอนสีต้นนี้นะครับ
นี่ใบมีม้วนเข้ามาด้วยนะครับนี่ยอดมงกุฎต้นนี้นะครับผมจัดให้ไม้แยกหน่อเลยนะราคาพิเศษต้นใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย ต้นนี้นะครับเอาไป เก้าสิบบาทก็พอนะครับแบ่งกันนะครับนะครับมีชื่อว่าเพชรติวานนท์นะครับอุ้ยแม่สวยมากผมบอกเลยนะครับใครเห็นแม่ในรูปแล้วจะชอบมากเลยนะครับนี่นี่ก็คือลูกของเขาอีกหนึ่งต้นที่แยกหน่อออกมานะครับเพชรติวานนท์กระถางนี้นะครับจัดให้นะครับอุ้ยมีอมส้มด้วยจัดให้เช้าวันนี้เลยนะเอาราคาเบาๆเลยนะ
สีต้นนี้นะครับ
เจ็ดสิบบาทครับสวยๆแบบนี้ไม้แยกหน่อนะครับเห็นแม่แล้วต้องรีบคว้าเลยนะครับเพชรติวานนท์แบบนี้นะครับต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับหน้าสวยมากเลยนะครับเป็นขาวอมเหลืองนะครับนี่ความด่างเขาใบนี้จะเป็นอมเหลืองนะครับไม่ใช่ขาวล้วนนะครับแต่ส่วนใบนี้จะขาวล้วนนะครับดูลูกไม้ต้นนี้สวยมากเนาะ
ชอบสีครับ
โอ
สวยมากๆเลยค้่ะ
ย หลอดใหม่นี่เหลืองเลยนะครับผมบอกก่อนนะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่เอ้าใครอยากได้ลูกไม้ต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียงแปดสิบบาทอุ้ยหลักร้อยไม่ต้องครับสวนคุณกวางจัดให้แปดสิบบาทเท่านั้นเองต้นนี้นะครับเป็นไม้ที่มีหัวแล้วนะครับนี่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานักต่อนักนะครับเพิ่งจะมาโชว์ความสวยดูความด่างของใบนี้สิต้นนี้เป็นภูหินร่องกล้านะครับโอ้ยแต่ก่อนก็เล่นเป็นหมื่นเนาะ
บอนสีครับ
แต่แม่พันธุ์ต้นนี้ใครอยากได้ผมจะแบ่งให้ภูหินร่องกล้าต้นนี้นะครับนี่
สวยมากเลยนะครับ การันตีความงาม สี่ร้อยห้าสิบ เอ้าราคาจบไปเลย สี่ร้อยห้าสิบ ภูหินร่องกล้าต้นนี้นะครับ และโปรโมชั่นต้นนี้คือ สี่ร้อยห้าสิบ ส่งให้ฟรีด้วยเอา เอาไหมเอานะครับคุณกวางบอกเอาจัดเลยนะครับเพราะว่านางชอบให้โปรโมชั่นพิเศษกับ เอ่อ เอฟ ซี ของเรานะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ส่งให้ฟรีด้วยต้นนี้นะครับภูหินร่องกล้าไซส์กระถางแปดนิ้วเลยนะครับนี่เบลเลอร์เลยนะครับมีหัวการันตีความงามดูดีๆดูความดังเขาก่อนนะครับอ่ะผมจัดให้เช้าวันนี้อีกหนึ่งต้นในราคาพิเศษนะครับขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ดูกันจนจบรายการนะครับแล้วก็เรามีบอนสีที่จะฝากไว้ด้วยนะครับต้นนี้สวยมากเลยแสงทองคำนะครับใครสนใจบอนสีราคาแบ่งปันราคามิตรภาพนะครับแล้วก็เอาไปต่อในรายการอื่นๆสามารถทักมาที่สวนคุณกวาง
ครับสำหรับ อี พี นี้ต้อง
Channel ได้เลยนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ที่เราขึ้นให้ไว้เลยนะครับนี่ติดต่อมาได้เลยนะครับแล้วก็กาฬสินธุ์ขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดใกล้ๆเลยนะครับอยากมาชมบอนสีติดต่อเรามาได้เลยนะครับนัดล่วงหน้าได้เลยนะครับช่วงนี้บอนสีสวยมากๆเลยนะครับใครอยากชมต้องมาที่กาฬสินธุ์นะครับพิกัดแก่งดอนกลางนะครับนี่สำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับสำหรับช่วงนี้ฝนตกนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับสำหรับสวนคุณกวาง Channel ห่วงใยทุกท่าน อี พี นี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ